มีพี่ๆถามมาว่า Joma Maxima กับ Pan waveII อันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวเรามาตอบคำถามพี่ๆกัน มาดูกันที่รุ่น Pan waveII Elvaloyshoes กันก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้ Upper เป็นหนังวัวแท้ผสมเอลวาลอย คุณสมบัติของหนังวัวแท้คือ ยืดหยุ่นได้ดี ทนทานสูง น้ำหนักเบา ชุดพื้นเป็นยาง Non Marking Sole เหมาะสำหรับสนามพื้นเรียบพื้นแข็ง พื้นยางปาเก้ พื้นคอนกรีต พื้นยางมะตอย ส้นรองเท้ามีการเย็บปักชื่อรุ่นว่า waveII รุ่นนี้งานปักงานตัดเย็บทำด้วยมือทั้งหมด ข้ามฟากมาที่ตัว Joma Maxima กันบ้าง Upper รุ่นนี้ทำจากหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง วัสดุมีน้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี มาพร้อมเทคโนโลยี Rotation จุดหมุนใต้พื้น ช่วยเพิ่มความคล่องตัว การกลับตัวได้รวดเร็ว เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ตัวบอดี้ยังมี Ventilation Technology System ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้เป็นอย่างดี